ข่าวลือเป็นเรื่องจริง มดดำคชาภายืนยันข่าวลือดาราหนุ่มดังป่วยเป็นโรคร้ายเป็นเรื่องจริง เป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ เมื่อเพจดังอย่างจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ช็อก วงในเล่ามา ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ ส่งกำลังใจให้ดาราหนุ่มมากฝีมือ ประกบตัวแม่มานับไม่ถ้วน ลือหนักป่วยเป็นโรคร้าย ซึ่งแฟนๆละครต่างก็คาดเดากันต่างๆนานาว่า ดาราหนุ่มคนนั้นคือใคร พร้อมส่งกำลังใจให้อาการของเขาหายดีโดยเร็ววัน และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มดดำคชาภาก็ได้รายงานข่าวนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ โดยเขาได้บอกว่าเป็นเรื่องจริง แต่คนอย่างมันไม่ตายง่ายๆนะ ทุกคนก็ป่วยได้ เขามีการรักษาที่ดี มีคนดูแล พ่อแม่เขากำลังใจดี และเขาก็สู้ ตัวเขาเองสู้มากๆ ตัวเขาเองชีวิตทำงานมาเยอะ เป็นนักแสดงเยอะ ถ่ายเช้ายันเช้าอีกวัน อาชีพถ่ายแต่ละคร จนวันหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไปเจอเข้ากับโรคนี้ ก็เหมือนกับหมอ เหมือนกับพยาบาล แค่เปลี่ยนอาชีพมาเป็นดารา หมอที่อายุ ยี่สิบ กว่าเขายังเป็นเลย พยาบาลก็ต้องตรวจสุขภาพทุกวัน เขาก็ยังเป็น ไม่สบายอยู่ในกองถ่าย แล้วรู้สึกเหนื่อย ถึงบอกว่าวันนี้เราต้องเช็คให้ดีๆ มดดำยังฝากอีกด้วยว่า คนที่เป็นรัฐบาลยุคใหม่อย่าลืมโรคมะเร็ง มันใกล้ตัวมนุษย์เหลือเกิน มันเป็นกรรมพันธุ์ แต่อาชีพแบบพวกเรามันเลือกไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ